สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนก็มองเห็นความสำคัญของ ดวงดาวที่ปรากฏอยู่ใน12ราศี ครับแล้วก็ผูกดาวตามเดือนก็นำช่วงเดือนมกรา ต้อนรับปี 2567 มีดวงดาวเด่นๆดังต่อไปนี้นะครับ 1. ราศีเมษ 2. ราศีตุล 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีมังกร ประเด็นแรกในช่วงปี 67 นี่นะครับชาวราศีเมษ เปลี่ยนตนเองเป็นทรัพย์ คือมีพระอังคารเป็นราชาโชคความรู้ความสามารถ ของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นจังหวะที่ นำตนเองเปลี่ยนตนเอง แล้วก็ใช้ความสามารถตนเองนี่แลกกับทรัพย์ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์จากความรู้ความสามารถของตนเองเพราะว่า พระอังคารเป็นราชาโชค ต่อมาประเด็นที่2ชาวเมษนี้มีความสุขอยู่กับการทำงาน แล้วก็มีความสุขอยู่กับเพื่อนร่วมงานเพราะว่าในมุมหนึ่ง เพื่อนร่วมงานหรือการทำงานเราเข้าไม่ถึง หรือมีความรู้ความสามารถจุดนั้นอาจจะไม่ละเอียดพอ หรืออาจจะมีช่องว่างมีช่องโหว่ หรือมีอุปสรรค เพื่อนร่วมงานหรือคนที่มาร่วม ในการทำงาน ถ้าเป็นห้างร้านบริษัทก็มีเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถด้านนั้นเข้ามาช่วยเหลือ การเข้ามาช่วยเหลือการเข้ามา ใช้ความสามารถ เพื่อให้ ทุกอย่างเดินหน้าไปด้วยดีก็เป็นผลพวง ที่ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความรู้สึกที่ว่าตนเอง มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ในจังหวะของการร่วมงานระหว่างเพื่อนกับการทำงานเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าได้เพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี มันก็จะมีความรู้สึก ไม่มีสมาธิหรือมีความกังวลในการประกอบกิจการหรือการทำงาน แต่ถ้าได้เพื่อนร่วมงานที่ดี <coughs> ก็เป็นจังหวะ ที่เจ้าราศีเมษโชคดี คือได้ช่วยเหลือ แล้วก็ได้ผลักดันสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จ ประเด็นที่3ก็คือชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกรานี้ก็จะมีเรื่องดีๆโดยเฉพาะ สัญญาข้อตกลงธุรกิจอะไรต่างๆถ้าเป็นคนค้าคนขาย นะครับก็ คนทำงานก็จะประสบความสำเร็จเรื่องข้อตกลงหรือสัญญา สามารถตกลงกันได้สามารถออมชอมกันได้สามารถหาข้อสรุปได้ ทุกๆเรื่องที่ชาวราศีเมษเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องเอกสารสัญญานั้นก็ข้อตกลงเรื่องธุรกิจ ตกลงเรื่องอะไรต่างๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องงาน เรื่องการทำธุรกิจค่อนข้างจะไปได้ดี การไปได้ดีเราก็มาดูพระพุธอยู่ในนวางเสานะครับถือได้ว่าข้อตกลงต่างๆเป็นประโยชน์กับชาวราศีเมษ ประการที่4นะครับชาวราศีเมษนี่ก็คืองานเด่น เราเห็นได้ว่า ถ้าตั้งตนุที่ราศีเมษ นะครับตัวกัมมะก็ต้องเป็นพระเสาร์ กัมมะเป็นราชาโชคความละเอียด การกล้าสู้การอดทนการรอคอย ลักษณะเดินไปข้างหน้าลักษณะที่ไป ทำงานข้างนอกเดินทางไปกลับเดินทางไกล แล้วก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีคน มี ลักษณะเด่นๆหลายอย่างที่ชาวราศีเมษเนี่ย ทำให้งานหรือกิจการงานต่างๆนั้นได้รับการส่งเสริม ประเด็นแรกก็คือมาเรื่องของพระเสาร์เป็นราชาโชค ประเด็นที่สองก็คือพระพุธอยู่ในนวังเสาข้อตกลงต่างๆดี สุดท้ายเลยก็จะมีดาวดวงใหญ่พฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุคือหมายความว่าทำอะไรแล้ว ในช่วง เดือนมกราค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จหรือได้รับความร่วมมือมีคนเก่งคนดี มีความรู้มาร่วมงาน แล้วก็ บางครั้ง นะครับในจังหวะของมกราคมพานี้ท่านจะต้องเดินทางบ่อยเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีเป็นราชาโชค คือ การเดินทางออกไปข้างนอก การติดต่อประสานงานกับคนข้างนอกกับหน่วยงานข้างนอก การค้าการขายที่ออกไปนอกเคหสถานในถิ่นแดนไกล ไกลในที่นี้ถ้าพูดถึงในประเทศมันก็คือหัวเมืองจังหวัดต่างๆไกลต่างประเทศก็หมายความว่ามีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเทสาตรีนี้เขาเรียกว่าเลิก ดวงเลิก ของการเดินทางไกล ดวงเลิกของการรอคอยฉะนั้น ชาวราศีเมษนี่ก็เดินทางบ่อยเพื่อประโยชน์สูงสุดในวันข้างหน้า แล้วก็ในเรือนพันธุมี พฤหัสบดีซึ่งเป็นมหาอุดมาอยู่เรือนจันทร์ก็ถือได้ว่ามีความโชคดีฉะนั้น4ประเด็นหลักๆของชาวราศีเมษก็ เป็นจังหวะของช่วงปีใหม่ที่จะรับข่าวดีเปลี่ยนตนเองเป็นเงินเป็นทรัพย์และก็การเดินทางพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน ที่ดีและก็เพื่อนร่วมงานคอยสนับสนุนและคอยผลักดัน ประเด็นที่2ก็คือราศีตุล ราศีตุลนี้เรื่องหลักๆเลยเรื่องแรกก็คือเหมือนกับว่าตัวท่านเอง ต้องลงทุนก่อน ในการติดต่อการประสานงานการลงทุนออกค่าใช้จ่ายก่อน บางครั้งค่าใช้จ่ายที่ว่านั้นก็เป็นเรื่องของหมดไปกับการติดต่อประสานงานการเดินทาง แต่การติดต่อการประสานงานหรือการเดินทางหรือรายจ่ายที่ท่านจ่ายไปก็ได้ผลคุ้มค่าในช่วงเดือนมกรา ฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกว่าทำไม การดีลงานการติดต่องานการประสานงานหรือการลงทุนต่างๆต้องใช้เงินเยอะ เพราะว่ากิจการบางกิจการหรือเรื่องบางเรื่องต้องลงทุนก่อน เหตุผลที่ลงทุนก่อนเพราะว่าพระศุกร์เป็นนิจ พระศุกร์เป็นนิจก็หมายถึงว่าต้องจ่ายก่อนพระเสาร์เป็นราชาโชคในเรือนกดุมภะแล้วผลประโยชน์ก็จะตามมา สัญญาก็จะตามมาความสำเร็จก็จะตามมาแล้วก็จะรับการยอมรับในวงงานประเด็นแรกต้องจ่ายก่อนในเรื่องของการเดินทาง ประเด็นที่สอง นะครับ มันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านมันก็มีอยู่2เรื่องภายใน เรื่องแรกในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างเนี่ยท่านมีเงินอยู่แล้วอยากจะลงทุน มีความรู้ความสามารถด้านนี้แหละที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่รกร้างว่างเปล่าบ้านมือสองโรงงาน หรือแม้กระทั่งตลาดนัดอะไรต่างๆนี้นะครับท่านอยากจะลงทุน นะครับอยากจะลงทุน การลงทุนนี้ก็สามารถลงทุนได้สถานประกอบการได้อีกประเด็นหนึ่งก็คือซื้อ มีกำลังซื้อไว้เพื่อขายต่อ ซื้อไว้เพื่อ ทำกำไร อันนี้ก็คือเรื่องของการซื้อขายมีอำนาจ มีเม็ดเงินในการซื้อขายและก็ มีเม็ดเงินในการซื้อและก็มีความสามารถในการขาย ต่อยอดเป็นเรื่องของกำไร ในเนื้อเรื่องนั้นก็คือในโลกส่วนตัวของท่านก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายที่ประกอบการหรือการขายบ้านโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ ในช่วงเดือนมกรามันมีเกณฑ์ทั้งการซื้อขายเก็งกำไรแล้วก็เรื่องของการปรับปรุงบ้านทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยชน์กับชาวราศีตุล เรื่องที่สาม ความก้าวหน้าความก้าวหน้าของชาวราศีตุลถ้าเรามาดูเรือนกัมมะ มีพฤหัสบดีเป็นมหาอุดมีพระจันทร์เป็นวรโคตมนวาง พระอาทิตย์เป็นเกษตรดาวดวงใหญ่ที่เป็นฝ่ายบุญทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีส่งเสริมให้ชาวราศีตุลนี้มีความมั่นคงเรื่องงาน แล้วก็มีเรื่องความก้าวหน้าเรื่องความสำเร็จ ในกรณีที่อยากจะ เพิ่ม หรืออยากจะขยายกิจการ จันทร์เป็นวรโคตมนวังคู่กับพระอาทิตย์นี่ก็คือสามีภรรยา ถ้าคนมีคู่ ในกรณีที่คนไม่มีคู่หรือชายเดี่ยวท่านก็ปรึกษากับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมหุ้นหรือเจ้าของกิจการได้ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะของการปรึกษา สามีภรรยา ตีคู่ไปด้วยกันหญิงชายช่วงนี้เป็นจังหวะของการปรึกษาเพื่อนร่วมหุ้นร่วมงาน ถ้าจะสอบทำกิจการอะไรต่างๆทั้งหมดของชาวราศีตุล ก็กำลังอยู่ในจังหวะของความก้าวหน้า ในเรื่องของงานและค่าตอบแทน ทุกๆอาชีพนะครับช่วงเดือนมกรานี้ก็สำรวจตรวจสอบดูว่าอาชีพไหนที่เหมาะกับเราอาชีพไหนที่เหมาะกับการอยู่อาศัยอาชีพไหนที่เป็นกำไรเพราะว่าตัวสัญญาพระพุธอยู่ในเรือนเสาเสาเป็นราชาโชค ตัวความสำเร็จพฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนจันทร์ตัวความสำเร็จพระอาทิตย์เป็นเกษตรฉะนั้นก็ถือได้ว่า ชาวราศีตุล นะครับ กำลังโดดเด่นเรื่อง ความสำเร็จ ในเรื่องของความมั่นคงและการยืนระยะหรือการยืนอยู่ได้ ในช่วงเดือนมกราแล้วก็มองไปข้างหน้านะครับ ต่อมาเรื่องของชาวกรกฎชาวกรกฎก็จะมีจุดเด่นๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีความสุขนะมีความสุข อยู่กับครอบครัวกับญาติ แล้วก็คนในบ้าน นำโชคมาให้ คนในบ้านนำโชคมาให้นี้ก็มาดูเรื่องของพฤหัส อยู่ในนวังจันทร์ พฤหัสเป็นมหาอุดฉะนั้น ชาวกรกฎ มีความสุขกับญาติกับครอบครัวแล้วก็ลึกลงไปอีก ญาติครอบครัว มี ความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเหล่านั้น คนที่อยู่แวดล้อมท่านนำโชคมาให้ ข้อสังเกตของชาวกรกฎนี้มันก็จะมีพระเกศอยู่ในเรือน พฤหัสมากุมลับ มันมีข้อสังเกตอยู่อย่างก็คือท่านจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสถานที่ภายในบ้านและก็นอกบ้าน สถานที่ภายในบ้านนี่ก็ในใจนั้นก็อยากจะสร้างสิ่งเคารพในบ้าน บางคนมีห้องพระก็อยากจะปรับปรุงห้องพระ บางคนได้พระหรือได้ของที่ มีอะไรครับมีความเคารพมีความศรัทธาผู้ใหญ่เอามาให้ ก็อยากจะปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยให้ดี ปรับปรุงห้องพระให้ดีบางคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างศาล ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นศาลพระพรหมถ้าเป็นชีวิตปัจจุบันหรือชีวิตที่เป็นครอบครัวก็อยากจะ สร้างศาลพระภูมิฉะนั้นถ้าเป็นโลกส่วนตัวก็จะเป็นเรื่องห้องพระ เรื่องของมีค่าทางด้านจิตใจก็คือเทวรูปพระ แล้วก็ศาลพระภูมิถ้าเป็นเรื่องข้างนอก ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะถูกชักชวนเชิญชวนล่ะไปเลยครับสร้างหอระฆังสร้างห้องน้ำสร้างกุฏิ เวชกุฎีสงฆ์คือห้องน้ำสำนักสงฆ์ต่างๆหรือสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆมีส่วนกับสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นชาวกรกฎ ถ้ามีใครมาชวนกิจกรรมเหล่านี้ท่านควรน้อมรับและควรร่วม ในเรื่องของตัวท่านเองก็อยู่ที่ตัวท่านว่าพฤหัสอยู่ในนวังจันทร์มีพระเกศมาเร่งเนี่ย ก็ถือได้ว่าอยู่ที่ท่านด้วย นะครับแต่ว่าเกณฑ์ตามหลักของโหราศาสตร์นั้นท่านมีเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ มีความสุขในบ้านมีแนวโน้มที่จะสร้างสิ่งที่เคารพบูชาทั้งในและนอกบ้าน อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเกี่ยวข้องกับสาธารณกุศล ประเด็นที่สองของชาวกรกฎนี้ก็คือมีเกณฑ์ได้มรดก เหตุผลที่ได้มรดกก็มาดูพันธุ พันธุนี่ก็คือ พระศุกร์ พระศุกร์เมื่ออยู่เรือนพุธเป็นนิจ แล้วก็ เกษตรของนิจคือ พระพุธนั้นไปอยู่ในนวางเสาร์ มันมีเรื่องบางเรื่องในเรื่องของมรดกนั้นมันมีเรื่องบางเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้ หรืออีกประเด็นหนึ่งท่านบอกว่าการพูดคุยตกลงระหว่างญาติพี่น้องอ่ะ มันยังไม่จบ เมื่อยังไม่จบแล้วมันคลาคสังมานาน ฉะนั้นเมื่อพฤหัสมากุมลักษ์เนี่ยก็ กุมจันทร์ในนวังจันทร์เนี่ยในดวงชั้นในเนี่ย ผมก็มองว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องยอมมาละยอมคือหมายความว่าในกลุ่มของเครือญาติสามารถตกลงกันได้ เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ครับไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรือไม่มีความสุขเท่าไหร่เรื่องของการแบ่งปัน สินทรัพย์ที่มีมูลค่าในระหว่างญาติพี่น้องนี่นะครับเพราะว่าผมดูแล้วว่าพระอังคาร เป็นราชาโชคอยู่ในธาตุดินในเดือนศุกร์พระศุกร์เป็นนิจ แล้วก็พฤหัสอยู่ในนวังจันทร์มีพระพุธอยู่ในนวังเสาร์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดผมมองว่า มีข้อตกลงเรื่องทรัพย์สิน การแบ่งปันเรื่องเงินเรื่องทรัพย์ เรื่องของที่มีมูลค่าแล้วก็เป็นจังหวะดีของชาวกรกฎที่จะต้องได้ ผมมองว่าที่จะต้องได้ ความได้มาหรือ ได้รับการแบ่งปันนี้มันก็จะส่งผลไปถึงข้อหนึ่งคือมีความสุขอยู่กับญาติและก็ญาตินำโชคมาให้ เอาประเด็นที่3ของชาวกรกฎนี้ก็ถ้าเป็นคนที่จะร่ำเรียนนะดูจังหวะของการร่ำเรียนยังไม่ใช่ชีวิตคู่ ก็เป็นจังหวะของการร่ำเรียนคนที่มีการมีงานอยู่แล้วก็ ศึกษา อบรม แล้วก็เรียนรู้ต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพเสริมและก็ส่งเสริมอาชีพหลัก ชาวกรกฎกำลังไปได้ดี ในกรณีหนึ่งก็คือ กรกฎนี้ถ้าท่านนับดูนะ ท่านนับดู กรกฎนี้พฤหัสมาจากสุภะมาจากอลิ ครับ สุภะนั้นก็คือความสุขสุภะนั้นก็คือแดนไกลแต่ว่า พฤหัสนี้มาจากสุภะมาจากอลิเป็นมหาอุด ก็ถือได้ว่าเป็นดาวที่มีคุณภาพ ถ้าเป็นคนภายในประเทศการศึกษาดูงานนั้นมันตรงกับจริต มันได้ประโยชน์ แล้วก็หน่วยงานของท่านก็ส่งเสริม ถ้าเป็นคนที่ต้องเรียนรู้ อาชีพเสริมหรือส่งเสริมตัวเองให้มีความก้าวหน้าในอาชีพก็ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์จากศาสตร์จากสิ่งที่ตัวเองต้องการนั้นตรงกับความรู้ความสามารถ คือพูดง่ายๆเป็นจังหวะของการเดินทางและเป็นจังหวะของการอบรม เป็นจังหวะของการศึกษาต่อเป็นจังหวะของการเดินทางระหว่างหัวเมืองทั้งในและต่างประเทศฉะนั้นชาวกรกฎก็จะมีลักษณะเด่นๆต่อมาเรื่องของชาวมังกรนะครับชาวมังกรนี้ก็ถือได้ว่า มังกรนี้ก็คือได้ว่าตนเองก็รออะไรมานาน การรออะไรมานานนี้ก็ อยู่ในจังหวะของความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่อง สิ่งที่อยากจะทำ เพราะว่านับไปดูเรือนปุตตะพระอังคารด้วย พระอังคารเนี่ยเป็นทลิตโทเลิก นับจาก ตัวเองเป็นปัตตนิพฤหัสอยู่ในนวังจันทร์เล็งชาวมังกรอยู่ ก็ถือได้ว่าสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับที่ตนเอง ลงทุนไปก่อนหน้านี้สร้างมาแล้วยังไม่เสร็จหรือยังไม่สำเร็จ ก็กำลังจะ ได้ใช้ได้มี ลงทุนไปเยอะ แล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเกิดขึ้นในบ้านแล้วก็ได้ที่อยู่อาศัยเป็นหลักคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซม มานาน ฉะนั้นช่วงปีใหม่นี้ก็เป็นช่วงที่จะต้อง ได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงสิ่งก่อสร้างต่างๆได้สำเร็จแล้วก็ปรับปรุงเพราะว่าเสาเป็นราชาโชค พระอาทิตย์เป็นมหาอุดพุธกุมรักนี่ก็สามารถที่จะอยู่สามารถที่จะใช้เป็นสถานประกอบการหรือทำอะไรก็ได้นะครับในส่วนที่ตนเองอยากจะทำเพราะว่าชาวมังกรนี้ก็มีเกณฑ์เรื่องการอะไรครับเรื่องการปรับเปลี่ยนรายได้ปรับเปลี่ยนวิธีการหาเงินหาทรัพย์ปรับเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจและก็ปรับเปลี่ยนการติดต่อประสานงานกับบริษัทห้างร้านต่างๆที่ตนเองเคยทำไว้ คือพูดง่ายๆว่ามีลูกค้าใหม่มีสถานที่ใหม่ มีสถานประกอบการใหม่มีแนวทางใหม่ๆในการแสวงหาทรัพย์เพราะว่าตัวกดุมพระมีพระราหูเป็นเกษตรมีมฤตยูอยู่ก็คือ ในจุดดีก็คือมีวิธีการใหม่ๆในการแสวงหาทรัพย์การแสวงหาทรัพย์นี้ก็เป็นการแสวงหาที่ นำความสำเร็จมาให้ เรื่องที่สองชาวมังกรก็คือ มันมีเกณฑ์เพราะว่าตัวกัมมะเป็นพระศุกร์ แล้วก็ปัตตนิเล็งปัตตนิ ตัวสัจจะก็คือ พฤหัสบดีนะครับวินาศสัจจะแสดงว่าท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เปลี่ยนแล้วดีได้งานตรงกับจริตนิสัยตรงกับความรู้ความสามารถเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเอง นะครับไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควร และความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนั้นก็ใช้ไม่เต็มที่ คือไม่ตรงกับสายงานคิดไว้นานแล้วฉะนั้นในช่วง มกรากุมภา นะครับ เสาร์เป็นราชาโชคพฤหัสอยู่ในนวังจันทร์นะครับ ก็พระราหูมาอยู่ใกล้ๆอยู่เรือนกดุมภะอยู่ข้างหน้าเลย ดังนั้นก็เหมือนกับว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะในการลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิธีการทำงานฉะนั้นเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่เกิดขึ้น จากสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้เพราะว่าความร่วมไม้ร่วมมือ ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาไม่เป็นที่ประทับใจเท่าที่ควรก็เลยอยากจะเปลี่ยนงานการอยากจะเปลี่ยนงานนี้ก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวมังกรเหมือนกัน สุดท้ายเลยชาวมังกรนี่ก็จะมีเรื่องของการ ทาบทาม การทาบทามนี้เกิดขึ้นจากญาติผู้ใหญ่เพราะว่า มีหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอายุมันก็เริ่มจะมากขึ้น แต่ท่านก็ปฏิเสธนั่นแหละเพราะอยากใช้ชีวิตแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะ ผู้ใหญ่ท่านก็มีเกณฑ์อยากจะให้ ทำข้อตกลงพิเศษมีการมั่นหมายเพราะว่าพฤหัสในระวังจันทร์นี่เล็งอะไรครับเล็งราศีมังกรมีพระพุธอยู่ก็คือมีการเจรจามีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ญาติพี่น้องอยากจะให้มั่นหมายเอาไว้ ฉะนั้นท่านก็พิจารณาดูแต่ผมว่าในจังหวะของเดือนมกราไปถึงเดือนเมษามันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ชีวิตคู่เพราะว่าพฤหัสเล็งรักพฤหัสคุมรัก หรือพฤหัสอยู่ในนวังจันทร์พฤหัสอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีแบบนี้ก็มีเกณฑ์แต่ว่าท่านได้เลื่อนเวลาหรือกำหนดเวลาหรือบอกปัดเพื่อประวิงเวลาก็อยู่ที่ท่านแต่ว่าดาวดวงใหญ่ มันมาอยู่ตำแหน่งแบบนี้ก็มีเกณฑ์เรื่องการมั่นหมายเรื่องข้อตกลงที่ผู้ใหญ่ขอมาอันนี้ก็คือจุดเด่นๆของชาวมังกรที่จะต้อง รับพิจารณาในช่วงเดือนมกรา ข้อควรระวังนะครับเมษนี่ก็มีโชคเรื่องการเงินแต่ว่าให้ระวังสุขภาพ ตุลนี่เงินทองของบาดใจระวังญาติระวังญาติ ขอกู้หนี้ยืมสินหรือคนคุ้นเคยขอกู้หนี้ยืมสินท่านเป็นคนใจดี มีความสุข ญาติมันก็มีหลายประเภทมีญาติจริงๆกับญาติห่างๆฉะนั้น ก็ต้องทำข้อตกลงนะครับเพราะว่า ยืมได้แต่มันมีโอกาสได้คืนไหมกับยืมไม่ได้ ท่านไม่ให้ ฉะนั้นนี่ก็เขาบอกว่าสุขเป็นนิจนี่ระวังเรื่องการ กู้ยืม เงินเงินทองทองเวลาเราจะใช้แล้วมันใช้ไม่ได้หรือ การชำระหนี้ไม่เป็นตามข้อตกลงมันจะทำให้มีปากเสียงกับญาติชาวตุลนะครับ ชาวกรกฎ ระวังของสูญหายแตกหัก เพราะว่ากรกฎนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวพระศุกร์ นะครับพระศุกร์อยู่ข้างหน้า เป็นนิจ แล้วก็ใน ระหว่างราหูมีพระราหูอยู่กับมฤตยู ระวังของมีค่าบัตรประจำตัวประชาชน สมุดธนาคารกระเป๋าตังค์ บัตรเครดิต เงินทองสินทรัพย์รวมถึงพระเครื่อง หรือ อะไรต่างๆที่มีคุณค่าทางด้านการเงินและด้านจิตใจมันจะสูญหาย ตกหล่นชำรุดแตกหักนะครับ ชาวมังกรก็ ให้ระมัดระวัง นะครับ เรื่อง การค้ำประกันนะครับการค้ำประกัน จะ นำความหรือสร้างความเดือดร้อนให้ ฉะนั้นการค้ำประกันใครก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปเพราะว่า มังกรเขาเรียกว่าอัมพุเกณฑ์คาดพังคารคาดพังคารก็หมายความว่าเพื่อนฝูงนั่นแหละคนอยู่ใกล้นั่นแหละ เวลากู้หนี้ยืมสินไปแล้วตอนได้เนี่ยก็มีความสุข แต่พอได้ไปแล้วนะครับการชำระหรือปัญหาการค้ำประกันเยอะนะครับทุกวันนี้ก็ต้องดูความซื่อสัตย์ ความไว้เนื้อเชื่อใจสรุปแล้วว่าเมษได้เงินระวังสุขภาพ ตุลระวังญาติ เรื่องการกู้หนี้ยืมสินจะไม่ได้ชำระหรือไม่ได้ตามเวลาปากเสียงก็จะตามมา กรกฎระวังของมีค่าชำรุดแตกหักสูญหายมังกรระวังเรื่องค้ำประกัน ประเด็นเรื่องการนำศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันก็ เมษนี่เขาเรียกว่าให้ปล่อยอะไรครับ ให้ปล่อยปลาเพราะว่า พิษนาค พิษทางน้ำเนี่ยนะครับปล่อยปลา จะได้มีความสุข กรกฎ พิษครุฑ นะครับก็ต้องปล่อยนกเพราะว่าปักษาครุฑก็คือสัตว์ปีก แล้วก็ตุล นี้ก็พระศุกร์เป็นนิจอยู่ในตำแหน่งที่ มิตรบริวาร ของสูญหาย ก็ให้สบงจีวรเครื่องนุ่งห่ม ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ เป็นผ้าห่มเป็น เสื้อเป็นกางเกงให้กับคนที่อยู่ข้างๆให้เป็นเขาเรียกว่าให้แบบมีน้ำใจหรือให้แบบน้ำใจ เป็นผ้าขนหนูเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นเครื่องนุ่งห่มถ้าเป็นพระสงฆ์ผู้มีศีลอันนี้สงฆ์เยอะก็ถวายไตรจีวรหรือสบง ส่วนมังกร มังกรอัมพุเกณนี้ก็ปล่อยปลาสรุปแล้วว่าเมษ ให้ชีวิตเป็นทาน ปล่อยปลากรกฎ ให้ชีวิตเป็นทานปล่อยนก ตุล ให้ความอบอุ่นพระสุขก็คือสบงจีวรเสื้อผ้ากับคนทั่วไปหรือคนด้อยโอกาสมังกร คาดอะไรครับคาดพระอังคาร อัมพุเกณก็ปล่อยปลา สิ่งต่างๆนี้ก็ นำสิ่งละอันพันละน้อยวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็ไว้แค่นี้ก่อนก็อวยพรให้ ชาวราศีเมษชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎและชาวราศีมังกรมีความสุข ในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือย่างเข้าปีใหม่ เดือนแรกให้ท่านประสบความสำเร็จ มีความสุข แล้วก็มีความก้าวหน้าในการประกอบอาชีพ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ